แม่ของเจชนาธิป สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ยอมให้คนมองว่าแม่ร้าย แม่เจชนาธิปห่วงลูกมาก แม่เจยังไม่ยอมให้บุตรคบใคร หลายคนคงจะจำความสัมพันธ์ของหนุ่มเจชนาธิป นักบอลทีมชาติไทยเบอร์ต้นๆ กับดาราสาว หน้าสวย เมพิชชนาธ ซึ่งทั้งคู่หากย้อนไปช่วงที่คบกันแรกๆ กลายเป็นที่พูดถึงแทบไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถครองรักนาน สาม ปี ทั้งยังห่างกันมากถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็ชนะใจ พร้อมมีแพลนวิวาห์แล้ว อย่างไรก็ตามกลับมีข่าวออกมาเป็นระยะว่าพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ค่อยปลื้ม มองว่าบุตรชายของตัวเองยังมีอนาคตอีกไกล หากแต่งไวการกีฬาอาจเปลี่ยนไปส่วนสาวเมย์เลือกที่จะเป็นฝ่ายถอยมาและเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่ายอมปรับทุกอย่างแล้ว แต่ครอบครัวเขาไม่เอาเรา แม้ทั้งสองจะดูรักกันดี แทบไม่มีวี่แววว่าจะเลิก รวมถึงหากมีเวลาว่าง มักจะชวนไปทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งมีบางคำที่สาวเมย์รับไม่ได้ คือยังไม่ต้องการให้บุตรตัวเองแต่ง รวมถึงไม่มีสินสอดจะให้หลังจากเรื่องราวต่างๆ ทำเอาหลายคนมองพ่อแม่ไม่เหมือนเดิม โดยก้องภพพ่อของหนุ่มเจบอก หากเขาคบและมีความสุข เจยังสามารถเล่นในสนามฟอร์มดี ตนรับได้ ดาราสาวคือรักครั้งแรก ขึ้นอยู่กับพวกเขา ไม่ได้ปิดกั้น หรือบอกให้เลิกใดๆ การที่เมซีเจสำเร็จได้ขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่ามาจากการสนับสนุนของพวกท่านจริงๆเพราะแม่เคยมีร้านขนมหวานทั่วไป ซึ่งทุนที่ได้รับสามารถนำมาจุนเจือทั้งบ้าน ได้นับ สี่สิบ กว่าปี ทางพ่อเป็นเพียงทหาร เจ้าตัวเริ่มเล่นตั้งแต่ สี่ ขวบ โค้ชคนแรกที่สอนคือพ่อ ด้วยการฝึกฝนและฝีมือทำให้เป็นตัวแทนไปร่วมทีมญี่ปุ่น นอกจากนี้ค่าตัวที่ได้รับมากถึง เก้า หลัก ส่วนความรักครั้งใหม่ไม่ค่อยมีเวลา ใจก็อยากมีแต่รู้สึกไม่รีบ ยังคงชอบผู้หญิงไทยเหมือนเดิม